พี่อุ้ม
อืม
ได้จะคนแล้ว
สามสี่คนนี่ล่ะ
โอ้ยจะเป็นหอนนะคะน้องมือนี้เนาะ
อืมเมื่อวานฝนตกเบิดมือ
โอ้ยจากปฏิสิมาให้มันครบ ครบแล้วแล้วเขาก็สิไปหาอาบน้ำอาบท่าตัว
นี่เด้ สบู่สมุนไพรยาไพชิ่งหลิง มีสองสูตรพุ่นเด้อ
เอออีเลียนล่ะ
นี่สีฟ้าสูตรอาบน้ำ นี่
เดี๋ยว
ฮะ
กลับกันแล้วสมองนั่นสีฟ้านี่เขาเอาไว้ล้างหน้า
เอาตี ลืมเข้าเออ
อันนั้นนั่นเขาจะเอาไว้อาบน้ำนะ
ฟาดมั่นใจคัก เอานี่ละตามนี่ สีฟ้า ล้างหน้า
อืม
สีเหลืองอาบน้ำ
อืม
อืม ถาเพิ่นมาให้ครบตัวเฮาก็ได้
แม่น
ทันบ่ทันบ่ทันบ่
ทันอยู่สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเอาก็ส่งฟ้าวเถอะพี่
เอาก็ฟ้าวตัวเนาะกว่าสิเฮ็ดเวียกแล้ว
โอ้ยจนเขาสิเก็บของเมื่อแล้วข้าเฮ็ดหยังอยู่
โอ้ยลูกเต้ายากน้ำลูกน้ำเต้าก็จะกินข้าวกินน้ำแล้ว
อืม
ลูกหันบ่ทอใด อันผู้ผัวอยู่เฮือนหันยากคักก็สิเมียนแล้ว
เมียนหยังละอา
เมียนเฮือนเมียนซาน
โอ้คนละตกใจเบิด
ขึ้นไปไกลได้นี่
ก็ว่าเมียนหยังเอาจักล้าน
เออ สองล้าน
ว่า
วาย
หลายพูด
หลายโพด
หยอกหยอกหยอกเอาทอมูหนละ
เออ
เออลงไว้ลงไว้ อาคุณเด้ออาคุณเด้อ
คุณเนาะ
เท่าไดเกาะ
สองพัน
สองพัน
สองพัน เฮ้ยว่ามันที่ได้สองล้านได้สองพันเออไปก่อนเด้อยากเด้อ
โอ้จะมันเปล่าเนาะ
เออเออบอย เฝ้ามาเฝ้ามาเด้อบ่ทันเด้นี่ เฝ้าเฝ้า อุ้มจำปีเอาสองพันเด้อ
สองพันจังไรเอาเอาคุณมาเอาไปแล้วเขาให้ครอบครัวละสองพันจ้า
เอาไปแล้ว
แมน
โอ้ยเพิ่นนี่คันว่าเรื่องเงินนี่เร็วขนาดเนาะอาตัวนี่ อืม บอย เฝ้ามาเฝ้ามาเร็ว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 บ่ทันเด้
พ่อปันกันเนาะผัวกับเมียเนาะ
บอย มึงเอาสี่พันเด้อ ของกูสองพันมึงสองพันโอเคน้อง เออ
โอ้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 
อืม
ทันบ่
ทัน
สี่พันเด้อ
โอ้คือเสียวหลายแท้
อ้ายความจำเป็น มีความจำเป็นอย่างสูงขอสี่พันซะ
เอาสิลงทะเบียนไว้ให้สันได้บ่ได้จังว่ากันเด้อ
โอเค
หุ่นลูกพี่เจ้าบุอยู่หุ่น
เอาเฮ็ดหยังระบาดนี่
ไอ้ปวดเอวไหมซุมื้อนี้
เอ้าปวดเอวเฮ็ดท่านั่นบ่
งานหนัก เออโอ้
โอ้
โอ้
โอ้ยลีลาหลายแต่เนาะจะแม่นคือลูกพี่เจ้าเนาะ
โอ้
ว่าได้น้องโอเคบ่สี่พัน
ได้อยู่เขาลงไว้ให้เรียบร้อยแต่ว่าเงินบ่ทันได้ดิ
ฮะ เออ ก็บ่เป็นหยัง จังสีในแม่ตัวน่ะ
แต่ว่ามื้อนี้
ฮะ
กินยอดนั้นไปก่อน
เอ้า มีเงินมามึงได้มาใส่นี่
เงินใต้โต๊ะ โอ้ย
จัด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 มือแรงเนาะ
ฮึ จำปี
หยัง
เงินหาร้อยโทรศัพท์ทับไว้นี่เฮียไปใส่วะ
ห่วยจักแล้ว
หาแม่หาซะเอื้อแน่
ได้หัวลักหนึ่งบ่นี่
ห่วยเกือบลังอยู่ดิ
เออจัดมือแรง จำปีอุ้ม
จ้า
จ้า
อย่าเฝ้าเมื่อเด้อ เดี๋ยวไปกินเบียร์กันก่อน
เอ้า คือสิได้เงินมากินเบียร์บ่ทันละจ่ายอยู่ได้นี่
คือหาตะลงทะเบียน
บอกบอยมันได้เงิน ห้าร้อยมันว่าได้เงินใต้โต๊ะ
เงินไต่โตปะติ โตใดละอ้าย
ตัวนั่นละ
โตนี้
วาย
เงินคอย
เฮ้ย เจ้าไปบอกเขาอีกลูกพี่
เอามาคืนข่อยเดี๋ยวนี้เลย
โอ้เงินเขาตัวหันน่ะ
เอามาเอามา
บัดใดแท้ไอ้บอยเก็บได้
ข่อยว่าอยู่เงินข่อยเหียไปใส่
น่ะ
เงินผู้อื่นยังมาใส่อารมณ์